พี่น้องเบิ่งมันฟดอุ้ยค่ะแกงหน่อไม้เฮา นกนาเอามือเอาเอาไปตักก็บ่ได้ใส่มือกล้องถือเอาก็สิให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ปวดฟดลวงลวงเลยพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาว ใส่ผักอีตู ลูกโดด น้ำฟดลวงลวงสดร้อนๆใส่บักอื้อคือสิแซ่บเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้นกนาพาแซ่บมาพบพ้อพี่น้องอีกแล้วค่ะยามแลงๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นกนาคิดอยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะ ผู้ลางคนก็สิว่านกนาคือกินดูแท้นกนามักกินวนๆเวียนอยู่กับหน่อไม้ล่ะพี่น้องมักมักจั่งใดผู้ใดมักก็เม้นมาเด้อ มื้อนี้ครัวกะโปกกะเปกเฮานกนา นกนาเผาหน่อไม้ค่ะพี่น้องเผาแล้วก็เคี่ยนดีๆบาดจั่งมาต้มค่ะ นี่มันกำลังฟดอยู่พี่น้อง ค่ะเนาะ แกงใส่หยังมันมาเบิ่ง แกงใส่บักอื้อใส่ผักอีตูบักพริกโดด ใส่เห็ดขอนขาว นี่นกนากำลังสิตำ นกนากำลังสิตำข้าวเบืออยู่ในหั้นก็มีบักพริกมีเกลือค่ะก็สิใส่หัวหอมนำ เนาะอันนี้น้ำยานางอีหมอนนกนาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมันสิค่ำ ค่ะเนาะ เฮาก็มาถ่าแกงกันในขณะที่แกงนี่นกนาก็มื้อนี้ ตากล้องบ่ทันได้หาไผอยู่ นกนาก็สิมาตำข้าวเบือก่อนค่ะพี่น้องสิพาเด็กน้อยไอ้ <laughs> เห็นบ่ละเว้าผิดอีกแล้ว สิพาพี่น้องเนาะค่ะเนาะมากินแกงหน่อไม้เล่นยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ นกนาก็บ่มีวัตถุดิบเท่าใดดอก เนาะค่ะเนาะมีส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องอยู่ตลาดอันแม่ค้าแม่พี่น้องเฮาเพิ่นก็บ่นำไทบ้านเพิ่นก็บ่มาเท่าใดเด้ค่ะเพิ่นบ่ค่อยมาขายอันนี้หน่อไม้นกนาก็เอาอยู่อัน เอาอยู่อันนี้เฮานี่ล่ะค่ะ เอาอยู่สวนเฮานี่ล่ะนกนาเอามาเผาแล้วก็เคี่ยนแล้วจั่งมาต้มเคี่ยน หน่อไม้กิมซุงนี่ล่ะค่ะบ่มีหน่อไม้ไผบ้านคือเพิ่น เนาะค่ะเดี๋ยวนกนาสิมาตำข้าวเบือเนาะค่ะเนาะ ตำข้าวเบือค่ะพี่น้อง นกนาย้ายมาจากแค่มามาไม้หินอ่อนนี่ล่ะมันดังแรง ตอนนี้เราตำเนาะต้มหน่อไม้กำลังสุกเนาะค่ะเนาะ ตำข้าวเบือก็ใส่เกลือจักหน่อยค่ะมันจั่งละเอียดแล้วก็มันก็นัวเวลาเราแกง ข้าวเบือนี่ก็ข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะเอาไปมาไว้จักสิบนาทีมันก็อ่อนแล้ว เอิ้นข้าวเบือเนาะค่ะเนาะนกนามักใส่แบบเหนียวข้นๆมันก็เป็นแป้ง แป้งข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะเวลาเราแกงหน่อไม้มันก็เหนียวข้นเนาะผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย น้ำมันก็สิเหนียวอั่วรั่วเนาะ แกงหน่อไม้ใส่น้ำที่อุจุ ผักอีตู่หลายๆโอ้สดร้อนๆ อันอยู่ในนี้ก็มีแต่บักพริกกับอันซะก่อนค่ะ เดี๋ยวตำละเอียดนกนาจั่งสิเอาอันนั้นลง นกนาจั่งสิเอาอันนั้นนะค่ะ เอาหัวหอมลงมื้อนี้หัวสิงไคสิหั่นใส่เอาดอก ข้าวเบือนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักละเอียดบ่ละเอียดเด้อค่ะพี่น้อง อ่านกนาบ่มักละเอียดปานใดนกนาสิเอาส่ำ เพราะมันเห็นตอนมันมันสุก ถืกน้ำร้อนแหน่มันก็ โอเคแล้วล่ะอ้าวต่อไปด้วยหัวหอมค่ะ อืมหัวหอมเราก็อย่าไปตำให้มันละเอียดหลาย ซ้ำนี้เราก็ไป กอยใส่กับน้ำยะนางน้อยหนึ่ง ก็ลงหม้อบ่ให้มันติดหม้อเป็นการโอเคค่ะ ต่อไปเราก็ไปแกงกันค่ะพี่น้องข้าวเบื่อเราพริกแกงเราเรียบร้อยแล้วแล้ว พี่น้องเบิ่งน้ำยะนางนี่อีกหม้อหนึ่งนกนา ข้นแบบนี้เลยค่ะยองเอาแบบข้นๆเลยน้ำยะนางอยู่หลังบ้านเรา ปลูกเองนะคะเพิ่นโอ้ยเบิ่งน้ำมัน น้ำมันเริ่มสิเดือดๆแล้วร้อนอุ่นๆแล้วนะคะนกนากะ ว่านกนาบ่ได้เอาเครื่องแกงบ่ได้เอาหัวสิงไคลงนะคะนกนาหั่นใส่เอา บ่ลูกกินนำผู้หนึ่งเพิ่นบ่มักอันตอนนั้นอัน ตอนหัวสิงไคนกนาตำบ่ละเอียดเท่าใดนะอันนี้น้ำข้าวเบื่อกะ เอาน้ำยะนางไปลงข้นค่ะบ่ให้มันติดหม้อเนาะ เราก็เอาลงไปเลยจ้ะนกนาสิเทลงไปเลย บ่ให้มันติดกัน เรียบร้อย ใส่หลายคนหลายเด้อค่ะพี่น้องน้ำยะนางโอ้ยน้ำข้าวเบื่อนี่ ตำละเอียดละเอียดก็ได้หรือบ่ละเอียดก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้เฮากะ นกนากะตำเรียบร้อยนกนากะสิตักลงเลยจ้า ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งหม้อแล้วก็ จืดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ชิมเบิ่งถามว่าอันหน่อไม้ยามใดมันจืดเฮาก็ชิมเบิ่งค่ะเอาขึ้นมาแต่ว่ากิมซุ่งของนกนานี่มันอันจืดเร็วหน่อไม้กิมซุ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแบบนี้มันสิหน่อไม้มันสิอ่อนอุลัวใส่กันถ้าเฮาเคี่ยนเอา หมกก็แซ่บเด้อค่ะนี่ ปวดออกๆล่ะ อืม จั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มีเห็ดปวกมาใส่แม่เนาะ ใส่เห็ดอันอันอื่นก็ได้เด้อค่ะมีเห็ดหยังก็ใส่คือจั่งเห็ดหูหนูสิก็ใส่ก็แซ่บ นกนาก็สิใส่เห็ดบดนี่ล่ะมีเห็ดหยังก็ใส่ เห็ดขอนขาวเนาะบ้านเราเนาะ สมัยแต่กี้เพิ่นไปเก็บเอา นี่เราก็ไปเก็บอยู่ตลาด <laughs> เอามาแต่โรงมัน ลงไป อันใดที่มันสุกยากก็ลงไปก่อนหมู่ ถ่ายมันเดือดๆไปแต่ทีนี้ เดี๋ยวฝาหม้อมาปิดถ่ายจะข้าวค่ะพี่น้องเบิ่งมันเดือดไปก่อน พูด มันฟดแล้วตรงหน้าก็ใส่บักอื้อค่ะ ถ้ามียอดมีดอกมันนี่พี่น้องแห้งอั่วรั่วใส่กันแห้งแซ่บเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีก็ใส่ลงไปยอดผักยอดบักบวบ อันดอกบักอื้อสิแซ่บ กินเหรียญค่ะนี่มื้อนี้ แกงหน่อไม้กินเหรียญพี่น้องค่ำๆถ้าเฮาบ่อยากกินข้าวเหนียวกินแป้งก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ ระวังการกินจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะถ้าเราอยากเราก็ ลดละเลิกจักหน่อยหน่อยลงไปเนาะค่ะเนาะอันใดที่มัน บ่ดีต่อสุขภาพเฮานกนาก็ห่วง พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพเจ้าของ ภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมันฟดจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง ให้บักอื้อเฮาสุกก่อนกับเห็ด จั่งมาปรุงกันจ้า พี่น้องหม้อเฮาฟดโบกๆแล้วจ้า สุกเรียบร้อยแล้วล่ะ นกนากะสิปรุงเลยค่ะ น้ำปลาร้า ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ อาหารอีสานนี่ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย แซ่บนัว ชูรสนะคะ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เฮาผู้ใดบ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยัง น้ำตาลบ่ต้องเลยเด้อค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ถ้าใส่บักอื้อนี่มันหวานอยู่แล้ว นกนานี่บ่ใส่น้ำตาลอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดใส่ก็ใส่ แต่ว่านี่เบิ่งบักอื้อค่ะ สุกแล้วเอ้ย อั่วรั่วอยู่พี่น้องเอ้ย นกนาซิมก่อน อืม ปลาแดกใส่ลงเบิดโลน อืม บ่เค็มดอก หลังจากเฮาซิมนัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบิ่งค่ะ ฟดฟดบกๆอยู่ อืม แซ่บค่ะ สุดท้ายเฮาก็อิหยังล่ะบัดเบิ่ง เบิ่งเด้อค่ะ ปึ๊บ ผักอีตู่ ลูกโดด พริกนี่เก็บมาแต่สวน อันโบราณโบราณเพิ่นบ่ปิดขวนมันเด้ บัดห่ามันสุกมามันสิเหลียวเบิ่งมันสิเผ็ดแรงนะคะ ลูกโดด น่าใส่สองสามหน่วยหนึ่ง พริกก็บ่หลายดอก สี่ห้าหน่วย ใส่ลูกโดดลงไปนำ หาเราอยากกินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ปวน โอ้ย เบิ่งสิคนให้เบิ่งซะก่อน เดี๋ยวมึงมันฟดเนาะค่ะเนาะ นะคะ อั่วรั่วอยู่ เบิ่งสิเบิ่งฟดพี่น้องเบิ่ง เอาซูมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งไกลๆนะคะนี่ ใครอยู่ไกลอยู่ไกลเมืองนอกเมืองนาขึ้นฮอดบ้านบ่น้อ แกงหน่อไม้นำกันค่ะ เดี๋ยวมีเวลาแกงของมื้อนกนาแกงนี่ล่ะค่ะ สิมากินมากินไปกินคลิปกินนำกันค่ะ ที่ให้เบิ่งจ้า โอ้ย นกนาว่าสิกินให้เบิ่งก็คือสิแม่นในคลิปกินพุ่นล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ค่ำอันนี้ก็สิยาวโพดแปดนาที ซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆเนี่ยพ่อ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่แกงหน่อไม้เฮา อุ้ย ใส่บักอื้อค่ะ อายหลายตรวจตรวจเด้อพี่น้อง โอ้ย แกงหน่อไม้ฮ้อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปกินเนาะ นกนาเฮ็ดมันยาวโพดค่ะ ก็สิเลยแปดนาทีสิบนาทีก็สิยากค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปกินค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ